ความยั่งยืนเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นใครทำงานส่วนไหนต่างก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาความยั่งยืนให้กับองค์กรค่ะเช่นเดียวกับฝ่ายบุคคลนะคะที่มีส่วนสำคัญในการคัดเลือกพนักงานพัฒนาบุคลากรรวมถึงการดูแลพนักงานอย่างใกล้ชิดนะคะเราจะไปฟังกันสักหน่อยค่ะว่าฝ่ายบุคคลเขามีส่วนร่วมในการพัฒนาความยั่งยืนในมิติไหนบ้างค่ะ
ThaiWah ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาและรักษาทรัพยากรบุคคล โดยตระหนักดีว่าพนักงานทุกคนเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจทำให้บริษัทเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องและยั่งยืน เราจึงมุ่งเน้นในการพัฒนาองค์ความรู้ทักษะความสามารถ โดยเอื้อให้พนักงานมีโอกาสที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมให้พนักงานมีการเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพที่สำคัญพนักงานต้องรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในสภาพแวดล้อมของการทำงาน เพื่อให้ทุกคนมีความสุขในการที่จะมาทำงานในแต่ละวัน อีกทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะเสริมศักยภาพของความแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจ ขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมให้พนักงานมีศักยภาพที่จะพร้อมเรียนรู้ มีการคิดค้นสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญเรายังมุ่งเน้นในเรื่องของการสรรหาทรัพยากรบุคคลโดยคำนึงถึงคุณสมบัติที่เหมาะสมมีความรู้ความสามารถ และที่สำคัญมีความหลากหลายในการที่จะสอดรับกับสถานการณ์ในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
เราปลูกฝัง ThaiWah DNA สู่พนักงานทุกๆคนนะคะ เราอยากให้พนักงานทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ThaiWah มีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าเกษตร ตลอดจนส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไปจนถึงมือผู้บริโภคค่ะ
การพัฒนาธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนนะครับเอ่อเราจะต้องได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกคนทุกฝ่ายภายในองค์กร ในฐานะที่เราเป็น เอช อาร์ ดี เราก็จะต้องเริ่มวางแผนแล้วก็ถ่ายทอด DNA สู่ความยั่งยืนเนี่ยไปสู่พนักงานทุกคน ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกระตุ้นให้พนักงานเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ และนวัตกรรมใหม่ๆ ได้อย่างอิสระ เราตั้งใจสร้างหลักสูตรการพัฒนาสายอาชีพนะครับให้เป็นระบบร่วมกับบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างให้สอดคล้องกับทุกตำแหน่งภายในองค์กรของเรา ผ่านการวิเคราะห์ความสามารถหลักหรือที่เราเรียกว่า core competency นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทักษะของการเป็นผู้นำหรือ leadership competency รวมถึงในเรื่องของความสามารถตามสายอาชีพที่เราเรียกว่า functional competency ที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมหลักขององค์กรหรือ core value นะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพที่แท้จริงของบุคลากร
เรา ThaiWah นะคะมองว่าการสร้างผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ยถือเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการพัฒนาองค์กร โครงการ ThaiWah Leadership Academy หรือที่เราเรียกว่า ที แอล เอ เนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาพนักงานในทุกๆระดับ รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถในการทำงาน เตรียมพร้อมเพื่อพัฒนาพนักงานให้เติบโตขึ้น เพื่อเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ๆในอนาคต ผ่านการเรียนรู้ในหลากหลายมิตินะคะ เช่นความรู้ทางด้านธุรกิจ การบริหารงาน การพัฒนานวัตกรรม และการบริหารทีม ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการพัฒนาบุคลากร และพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนควบคู่กันไปค่ะ งานด้าน Human Resource Management นะคะ ถือเป็นรากฐานของความยั่งยืน เพราะถือเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานในการทำงาน และถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ เรา ThaiWah นะคะ เห็นว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวของเรา หรือที่เราเรียกว่า ThaiWah Family ดังนั้นการดูแลคนในครอบครัวถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของเราค่ะ
เราปฏิบัติต่อพนักงานของเราอย่างเป็นธรรม โดยเคารพสิทธิมนุษยชน เราไม่เลือกปฏิบัติต่อในเรื่องของการสรรหา การจ่ายค่าจ้าง ค่าตอบแทน การพัฒนาฝึกอบรม และก็ในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง ควบคู่ไปกับการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นนะครับ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน โดยเราคำนึงถึงทางด้านสภาพแวดล้อมและสุขอนามัยของพนักงานเป็นหลัก เราส่งเสริมวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ การสร้างคุณค่าแก่ตัวพนักงานตลอดจนการทำประโยชน์กับผู้อื่น และสร้างแรงบันดาลใจเพื่อที่ทุกคนจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ
งานที่เราทำอยู่
เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรได้
เริ่มจากทุกๆวันของเรา
ที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของพนักงาน
และดูแลสวัสดิการ
ให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี
นี่แหละ DNA ความยั่งยืนในแบบของ ThaiWah
บทบาทสำคัญของฝ่ายทรัพยากรบุคคลมีอยู่ ห้า ด้านด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือการพัฒนาบุคลากรนะคะ สอง คือการสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ สาม ก็คือเรื่องของการดูแลสวัสดิการของพนักงานทุกๆคนค่ะ สี่ คือการส่งเสริมพนักงานให้เติบโตในสายงานของตนเองนะคะ และสุดท้ายก็คือรักษาคนคุณภาพให้อยู่กับองค์กรได้นะคะ เพื่อให้คนเหล่านี้พัฒนาองค์กรให้เติบโตได้ในระยะต่อไปนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า DNA ความยั่งยืนอยู่ในการทำงานทุกวันไม่ใช่งานเพิ่มแต่อย่างใด พวกเราทุกคนล้วนมีส่วนร่วมต่อความยั่งยืนขององค์กรค่ะ